ซ่อมลำโพง Bose soundlink mini สอง นะครับ ตัวนี้อาการคือ ชาร์จขึ้นไฟสีแดงนะครับ ปัญหาของเครื่องนี้ก็คือ พอชาร์จขึ้นไฟสีแดงนะครับ ก็วงจรช็อตนะครับ วงจรช็อตแล้วก็ ช็อตลงมาที่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ซ่อมวงจรพร้อมเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็มาดูเรื่องของระบบการชาร์จนะครับ อันนี้คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนที่จะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกนะครับ ก็จะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็ชาร์จปกตินะครับ นะครับ Bose สองเขาก็จะบอก อ่าโต้ตอบนะครับ เป็น ว่าเหลือกี่ เปอร์เซ็นต์
Battery ninety percent.
นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมาดูการเชื่อมต่อครับ อันนี้คือผมเชื่อมไว้แล้วนะครับ ก็เปิดเพลงฟังได้เลยนะครับ นะครับ เนี่ยก็ เบสดังแรงเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ฟังก์ชันนะครับ ก็ลดเสียงนะครับ เนี่ยก็ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ท่านเจ้าของก็ดูไว้นะครับนะครับ โอเคครับผม